ไปดูเรื่องการประกวดทุเรียนกันบ้างนะครับ ที่เบตงครับเทศบาลเมืองเบตงเขาจัดประกวดทุเรียนในกิจกรรม Betong Durian Championship 2023 ที่ลานวัฒนธรรมสัมพันธ์เทศบาลเมืองเบตงจังหวัดยะลา ส่วนราชการเกษตรกรชาวสวนทุเรียนในพื้นที่นะครับต่างนำทุเรียนสายพันธุ์ต่างๆ มาเข้าร่วมประกวดทุเรียนในกิจกรรม Betong Durian Championship 2023 ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งในโครงการเทศกาลงานไก่เบตง ประจำปี 2566 นะครับ โดยแบ่งการประกวดออกเป็น 2 ครั้ง ครั้งนี้เป็นการประกวดทุเรียนพื้นบ้าน มีทั้งพันธุ์พวงมณี พันธุ์โอชีนะครับ พันธุ์มูซังคิง มีเกษตรกรนำทุเรียนเข้าร่วมประกวดเนี่ยจำนวนถึง 26 รายด้วยกัน ส่วนวันที่ 31 สิงหาคมนี้จะมีการจัดประกวดทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับ ถ้าเป็นไปได้เราต้องไปนะคุณสุภาวดีเผื่อจะได้กินทุเรียนฟรีด้วยนะครับ
ถูกต้องเลย ใช่ค่ะ
โดยกติกาเขาบอกว่าต้องเป็นเกษตรกรแล้วก็พื้นที่ปลูกในอำเภอเบตงเท่านั้น สามารถระบุที่มาของสายพันธุ์ทุเรียนได้ผลเนี่ยจะต้องสุกพร้อมรับประทานลักษณะดีทั้งภายนอกและภายในนะครับ ขนาดพอเหมาะไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป มีความสดแล้วก็มีขั้วติดผล สามารถส่งผลผลิตเข้าประกวดได้ไม่จำกัดประเภทด้วย
สำหรับรางวัลชนะเลิศนะคะ รองชนะเลิศอันดับ 1 รองชนะเลิศอันดับ 2 ประเภททุเรียนพันธุ์พื้นบ้าน พันธุ์พวงมณี และพันธุ์หมอนทองจะได้รับเงินรางวัล 5,000 บาท 3,000 บาท และ 2,000 บาทตามลำดับ พร้อมโล่รางวัลค่ะ ส่วนรางวัลชนะเลิศ รองชนะเลิศอันดับ 1 รองชนะเลิศอันดับ 2 ประเภททุเรียนพันธุ์โอชี และพันธุ์มูซังคิง จะได้รับเงินรางวัล 7,000 บาท 5,000 บาท และ 3,000 บาทตามลำดับ พร้อมโล่รางวัลค่ะ นายสกุล เล่งลักกุลนะคะ นายกเทศมนตรีเมืองเบตงกล่าวว่า เทศบาลเมืองเบตงนะคะ ได้กำหนดจัดเทศกาลงานไก่เบตงประจำปี 2566 เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยใช้ไก่เบตง อาหารอัตลักษณ์ของพื้นที่ และผลไม้ขึ้นชื่อ เป็นสื่อสร้างกระแสในเรื่องของการท่องเที่ยว ให้เข้ามาในท้องถิ่นนะคะ โดยรูปแบบของการจัดงานเน้นความยั่งยืนในการอนุรักษ์ไก่เบตง และผลไม้ขึ้นชื่อ ควบคู่ไปกับการท่องเที่ยวเชิงนันทนาการ ภายใต้คอนเซปต์เช็คอิน ชิมช็อปของดีเมืองเบตง กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 26 สิงหาคม ถึงวันที่ 1 กันยายนนี้ ซึ่งทุเรียนก็เป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อของอำเภอเบตง จึงได้มีการจัดการประกวดขึ้น เพื่อส่งเสริมเกษตรกรปลูกทุเรียนให้มีคุณภาพ กระตุ้นเศรษฐกิจ ส่งเสริมการท่องเที่ยว และยังเป็นการค้นหาทุเรียนสายพันธุ์ใหม่ๆอีกด้วยค่ะ
แสดงว่าถ้าเราไปเบตงในช่วงนี้เนี่ยนอกเหนือจากเราจะได้กินไก่เบตงแล้วเราก็จะได้กินทุเรียนเบตงด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าทุเรียนเบตงนี้มีชื่อเสียงโดยเฉพาะชาวมาเลนะ จะข้ามแดนมานะคะ เพื่อที่จะมาชิมทุเรียนถึงสวนเลย
เพราะเขาบอกว่ามูซังคิงเนี่ยเป็นทุเรียนพื้นบ้านเป็นทุเรียนพื้นเมืองของมาเลเซียแต่เอามาปลูกที่เบตงเนี่ยผลผลิตเนี่ย
ค่ะ ค่ะ รสชาติดีใช่ไหม
รสชาติก็ดีไม่ต่างจากต้นกำเนิดที่มาเลเซียเลยนะ
ค่ะ มีโอกาสต้องไปชิมนะคะ พันธุ์มูซังคิงค่ะ